นิมิตมหัศจรรย์ บนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีเรื่องราวแปลกประหลาดที่นอกเหนือจากความเป็นไปตามธรรมชาติ เรื่องราวที่จะเล่าสู่ท่านฟังต่อไปนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วของบุรุษผู้หนึ่งนามว่า ไพศาลแสนชัยผู้ที่มีคนเรียกขานกันว่าหนุ่มตาทิพย์ เพราะนายไพศาลแสนชัยมีนิมิตมหัศจรรย์มีสัมผัสที่6และยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นที่รู้จักและยอมรับของเทวโลก หลักในทางพระพุทธศาสนานั้นเชื่อถือในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและถือว่าคนเราทุกคนล้วนแต่เกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนตามกฎแห่งกรรม ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งพำนัก การเสนอมิติมหัศจรรย์ของนายไพศาลแสนชัยที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานไว้แล้วทุกเรื่องมิได้มีเจตนาให้ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วและมีจริง แต่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเป็นปัจจตังคือเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เชิญท่านเข้าสัมผัสเรื่องราวของนิมิตมหัศจรรย์ได้แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังก็กลับมาพบท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ นิมิตพิศวงของไพศาลแสนชัย หรือนิมิตมหัศจรรย์ เมื่อตอนที่แล้วได้กล่าวถึงตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2524 เป็นต้นมา ครูบาคันธากับพญาพิงคราชก็มารับกายทิพย์ของไพศาลท่องเที่ยวไปในโลกหน้าหรือโลกวิญญาณเป็นประจำ จะมีเว้นบ้างเป็นบางโอกาสการไปก็ไปในลักษณะปลิวไปอย่างไร้น้ำหนักโดยไพศาลเองไม่รู้ทิศทางที่ไป พอไปถึงจุดที่ท่านทั้งสองต้องการจะให้ดูหรือพบปะวิญญาณใดท่านทั้งสองก็จะหยุดณที่แห่งนั้นเพื่อให้ไพศาลได้ดูสถานที่หรือพบปะคุยกับวิญญาณที่รอคอยพบอยู่ สถานที่ที่ไพศาลได้พบแบ่งออกเป็นสองอย่างคือที่ร้อนกับที่เย็น ที่ร้อนกับที่เย็นต่างกันอย่างไร ขอเชิญท่านติดตามต่อจากเมื่อตอนที่แล้ว ตอนนี้เป็นตอนที่3ต่อไปครับ อันตรายนานับประการ จุดหมายปลายทางของชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ไม่มีใครทราบได้วัดนี้กำหนดเบื้องต้นและเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเรายังมีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประตลอดกาลนาน จะเป็นการกระทำที่ดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานด้านจิตใจสิ่งแวดล้อม ถ้าสองสิ่งนี้รองรับก็จะช่วยให้คนเราอยากจะทำในสิ่งดีๆ เพราะจะทำให้เกิดความสุข ในทางตรงกันข้าม ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ดีก็จะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ในภายหลัง อายุพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิด แต่ละชีวิตไม่ผิดนาวา จะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้า ด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นิมิตมหัศจรรย์อันน่าพิศวงของไพศาลแสนชัยนั้นเป็นบทพิสูจน์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนในด้านวิทยาศาสตร์ แต่มีหลักฐานที่ได้บันทึกไว้ว่ามีหลายต่อหลายคนทั้งคนไทยและต่างประเทศ ซึ่งนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน สามารถย้อนระลึกถึงอดีตชาติได้ นิมิตมหัศจรรย์วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ชาติหนึ่งพึงรู้ใครจะอยู่ค้ำฟ้า มุ่งใจใฝ่หา ศรัทธา และไมตรี ทุกคนต้องตายร่างกายเป็นผี สถิตแต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ ชาติหนึ่งพึงรู้ใครจะอยู่ คำฟ้า มุ่งใจใฝ่หา ศรัทธาและไมตรี ทุกคนต้องตาย ร่างกายเป็นผี สถิตแต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ